สบายดีสบายดีพี่น้อง ขนข้าวแล้ว ขึ้นเล้าแล้วก็เอาฝุ่นมานำพี่น้อง ฝุ่นมาบ่แพงเอามาไว้ปลูกผักพี่น้อง ฝุ่นขี้งัวได้มาห้ากระสอบพี่น้องไปซื้อเพิ่น สอบละยี่สิบบาทสอบละยี่สิบบาท ไว้ใส่ ปลูกผักพี่น้องงามงามฝุ่นขี้งัว บ่ต้องใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อฝุ่นเอาเพราะว่าปุ๋ยมันแพงกว่าฝุ่น ปุ๋ยนี่ สอบละพันปลายแหละพี่น้องฝุ่นนี่สอบละยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย พอแพงได้มาหากระสอบพี่น้อง ไปขนข้าวต่อพี่น้อง เดินกระไถไว้ปลูกผัก ใส่ฝุ่นขี้งัวเอาเนาะพี่น้องเนาะ มันจึงปลอดสารเคมี ปุ๋ยก็แพง ใส่ฝุ่นดีที่สุดพี่น้อง เหลือเที่ยวสุดท้ายพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เที่ยวสุดท้ายท้ายสุด ยายอ้วนก็อันอยู่กองเฟือง ขนข้าวเข้าไปยามออกมาก็แก่ฝุ่นออกมาพี่น้อง ฮ้อนขนาดเลย เที่ยวสุดท้ายสิบสามกระสอบพี่น้อง ถอยมาถอยมา บ่าวแสงเป็นโซเฟอร์ ดีใจพี่น้องสิแล้วและเหลือเที่ยวสุดท้าย สิได้พักผ่อนแล้ว พักผ่อนอีกบ่กี่มื้อก็ได้เกี่ยวอีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเริ่มสุกอีกแล้ว ยายอ้วน ยายอ้วนกวาดเฟืองพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กวาดเฟืองเขาหางไว้ กับลุงหมอแพง กวาดเฟืองเขาหางไว้ ไว้
ญาติคนห้าม
ไว้ให้งัวกิน ยามยามหน้ายามดำหน้านะพี่น้อง บ่ได้ไปเลี้ยงกับพอได้เฟืองนี่แหละให้งัวกิน
เบิดก่อนดำหน้าอีกเครื่อง
เบิดก่อนดำหน้าอีกยายอ้วน
ดำหน้าโอดบกกุ้มดำหน้าเครื่อง
ไว้ให้งัวให้ควายกิน เฟืองก็มีประโยชน์เนาะพี่น้อง
เฉพาะแต่คุ้ยอยู่หน้านี่ก็บกุ้มกินงัวอยู่บ้านก็เอาเพื่อนอยู่เพื่อนบ้านพี่น้อง
เฟืองอยู่พุ่นก็ไว้ให้งัวพี่น้องอยู่พี่เอาไว้ให้ควาย ลูกสาวยายอ้วนมานอนเผายายอ้วนอื้อหือ เหยียบขี้ควายซ้ำ เหยียบขี้ควายพี่น้อง
ช่วยกองบักไงก็ไปเหยียบโอ้ย
เหยียบขี้ควายเลย ก็ถกกองใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเต็มตีนบ่าวแพง บ่เห็น เหยียบขี้ควายเต็มตีนอีหลี
เย็นจ้อยและเนาะจังหู มาแต่ถ่ายคลิปก็เห็นฮอดอันกล้องขี้ควาย
มาแต่ถ่ายคลิปพี่น้องมื้อนี้พี่น้อง ลูกสาวยายอ้วน นอนสบายดีแต่เพื่องปกหัวอยู่พอ
ลูกดิกเอ้ยออกไหมลูกออกไหม
เพื่องปกหัว
ไล่ บ่ยอมหนีได้นี่นะได้อยากนอนเฟืองบ่
กวดเพื่องไว้พี่น้องโอ้ยแดดแท้ๆ กวดเขาไว้พี่น้องเอ้ย ป๊อดโธ่พี่น้องว่าแพงเหยียบ
เต็มตีนอาญาเลย
เต็มตีนเลยพี่น้องเอ้ย
คุย
กวดเพื่องเขาหลังคาไว้พี่น้อง ย่านฝนตกห้ำ กวดอะไรก็อ้อมไว้พี่น้องเอาไม้ตีตีตีอ้อมไว้ เพื่องก็มีประโยชน์
ไปใส่ผักใส่หญ้าเขาขายเลย กินไข่ เป็นก้อนเป็นก้อน
ปีนี้บ่แพงสิบ่ได้อัดดอกพี่น้องเอ้ย
ฮัดกระเบิดเงินหลายแพง
อัดก็เบิดเงินหลายปีกายนี่ป๊อโธ่อัดเฟืองเบิดห้าพันกว่า
ห้าพันเก้าร้อยเก้าบาทเถอะพี่กาย
อัดเฟืองเบิดห้าพันเก้าร้อยเก้าบาท เปลืองเงินบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย บ่ได้อัดไว้ กวาดกวาดแล้วก็ใส่ มุงหลังคาไว้แบบนี้พี่น้องมีหลังคาก็ใส่หลังคาไว้ อัดผัดดีแนวนึงเนาะพี่น้องเนาะ อัดผัด ง่ายมันเป็นก้อนแล้ว เก็บดีๆไว้ อันนี้มันบ่เป็นก้อนนี่ ฝนสาดใส่ก็เน่าเลยพี่น้อง คันอัดเป็นก้อนไว้ยังว่า เอาไว้อยู่เฮือนได้พี่น้องเอาขึ้นเฮือนหลังเก่าได้ เหลืออยู่สิบสามสอบสุดท้ายพี่น้องบัดนี้
ว่าข้าวไกลๆนี่ได้หลาย
บรรยากาศสิกินข้าวแล้วสิกินข้าวแล้ว
น่าน่า
ควายก็กินหญ้าแถวเดินนี่พี่น้องปงเปงปงเปงปงเปงเนี่ย
ก็ก็
ไปไปไล่
ได้อิ่มแล้วมาปลูกไว้ปลูกที่ มาแรงเขาลงไปกินน้ำ
กินน้ำแม่น้ำน้องเลย
คืออะไรยังพี่น้องงามงาม เป็นย้อยเป็นย้อยลงมาเด้อพี่น้องให้พี่น้องเบิ่ง
เดินกันแม่นว่าเอาเลื่อยมาตัดตัวนี้ออก ตัดข้อตัวนี้ออกมันปลูกลง โอ้ยไม้กระถินท่านเนี่ยนี่ ไม้กระถินเรือ
เป็นย่อยงามแท้ๆเป็นห่มดีแท้ๆได้นี่นะ เอาไปปลูกเห็ดไม้ล่ามเห็ดเป็นห่ม โอ้
ได้ตัวนี้ดีคือหยังนี่แหละอุ้ม
ห่มดีขนาดที่น้องเย็นเย็น
ลมเป่าเย็น
พักผ่อนก่อนพี่น้องจังสิค้นเข้าไปใหม่
อยู่โฮมได้ในนาเต็มเลย
เมื่อย
คือว่า พวกนก
ในวันกวดเฟือง
ชอบกิน มัน กินคนกินอะไรดอกพัน
อันนี้บ่ทันแห้งเนาะ สอบกระสอบบ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยสอบน้อยๆนึง ได้เจ็ดสิบปลายกระสอบ รอเบิ่งบัตรซ้ำท้ายพี่น้องรวมทั้งเบิดสิได้จักสอบ ซ้ำท้ายหน้าตรงนี้เนาะตอนนี้ได้แล้วเจ็ดสิบปลายเจ็ดสิบห้านี่แหละพี่น้องประมาณเจ็ดสิบห้ากระสอบ กวาดกวาดเขา กวาดเขาไว้ ยกขึ้นเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อยเด้ รอบสุดท้าย เสาหอมหอบเลย โอ้ยเมื่อยหลายเมื่อยหลาย ไปน้องมาเลย รอบสุดท้ายท้ายสุด ขึ้นรถกัน ไปเลย รอบสุดท้ายสิบสามกระสอบพี่น้อง โอ้โอ้ ไปก่อนพี่น้องไปก่อน รอบสุดท้าย บ่แสงเป็นคนขับพี่น้องบ่แพงเป็นคนนั่ง ไป นั่นเขาเมื่อแหละพี่น้อง โอ้หัวสั่นดักแดกเลย เข้าบ้านพุ่นแหละพี่น้อง หัวควายล็อกแรกล็อกแรกเลยพี่น้องเอ้ย โซเฟอร์ บ่แสงเป็นคนขับบ่แพงเป็นคนนั่ง สบายพี่น้องสบายบัด รอบสุดท้ายดีใจแฮง เมื่อกะหามขึ้นเล่าอีกพี่น้องเมื่อย นอนเมื่อนำรถไถพี่น้องเอ้ย หัวสั่นล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกเลย คิดฮอดแต่ตอนยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะขี่รถไถ ไปบุญตอนยังน้อยบ่าวแพงยังน้อยขี่รถไถไปบุญโอ้ยม่วนขนาดเลย ขี่รถไถไปบุญนี่สุดยอดแล้วพี่น้องตอนบ่าวแพงยังน้อยนี่ถือว่าสุดยอดเลยขี่รถไถไปบุญนี่ ม่วนเป็นม่วนม่วนขนาด หมู่หลายเนาะพี่น้องเนาะรถไถนี่ โอ้ ใส่บ่แพงสิบ่ปี้เนาะบ่พี่น้อง <laughs> ย่านใส่ปี้นี่เด้ ขี่ก็ขี่ตามให้หน้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย ว่าสิตี โอ้ยบ่ไหวพี่น้อง นอนลงบ่ไหวอันตรายเกิด เต้นไปดงๆให้กว่ากบ โอ้ยบ่แสงก็เร่งไวเกิน โอ้ เพื่อสิฮอดบ้านนี่นะเจ็บเบิดเลยพี่น้องโตกะโตนี่เจ็บคิงเบิดเลยแหละ อ้าวพี่น้องมาฮอดนี่บ่แพงก็สิขอจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะรอบสุดท้ายท้ายสุดแล้วดีใจแฮงๆพี่น้องเอ้ย สิมาย่อแซ่ต่อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยแดดก็ส่องตา สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี นั่งรถไถต่อก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อฮอดบ้านนี่ใส่ปีนไปแหละสบายดีเบิดสุผู้สุคน